แจ้งข่าวด่วนพี่น้องประชาชนที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ กระทรวงการคลังเผยตารางการจ่ายเงินในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมออกมาแล้ว ขอบข่ายในการรับสิทธิ์แล้วก็เขตในการใช้สิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ในบัตรประจำตัวประชาชนก็จะมีวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค สามร้อย บาท ค่าก๊าซหุงต้มนะคะ รวมไปถึงค่ารถโดยสารประจำทาง ส่วนสิทธิในการใช้สิทธิ์ค่าน้ำค่าไฟค่ะ รัฐบาลสำรองจ่ายให้พี่น้องประชาชนที่ได้รับสิทธิ์นะคะ ก็จะได้รับสิทธิ์ค่าน้ำค่าไฟ ค่าน้ำ หนึ่งร้อย บาท ค่าไฟฟ้าไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาท แล้วก็สิทธิ์ในส่วนของเงินผู้พิการของบัตรคนจนจะจ่ายในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมให้ไปรับเงินนะคะ โดยการโอนเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนค่ะ เพราะฉะนั้น หนึ่ง พฤษภาคมนี้อย่าลืมใช้สิทธิ์กางกระเป๋ารอการโอนเงิน และเตรียมรหัส หก หลักไปด้วยนะคะ ในการรับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐทุกๆ ครั้ง วงเงินในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมนี้สะสมไม่ได้ ร่วมแสดงความยินดีด้วยนะคะ